ละครชีวิตรักแฟนกำมะลอตอนที่หก เทียรีบมาหาออย หลังจากได้ยินแก้วบอกว่าออยเป็นคนไล่แพรวาเพื่อนของเขาออกจากงาน แต่มาได้ยินออยพูดกับเพื่อนแทน ถ้าจัดการไล่ยายแพรวาออกแล้วเหรอออย ไล่ไปแล้ว คราวนี้จะได้สบายใจสักที ว่าแพรวาคงจะไม่แย่งทีไปจากฉันได้อีกแล้ว เออ ดีกว่าวัวหายแล้วล้อมคอก กันไว้ดีกว่าแก แล้วนี่แกกับทีเป็นยังไงบ้างอะก็ดีนะ ทีเขาก็น่ารักดี สม่ำเสมอกับฉันดี ถึงเราจะอายุห่างกันมาก เขาก็ไม่ได้รังเกียจฉันอะไร ดีกว่าผัวเก่าฉันตั้งเยอะ เออ ก็ขอให้เธอสมหวังแล้วกัน แต่ว่าแต่เนี่ยเขายังไม่ขอเธอแต่งงานเลยเหรอ ยังไม่เห็นว่ายังไงเลยอะ อย่าช้านักนะเธอ ฉันก็ยังไม่ไว้ใจแม่แพรวาร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อาจจะหายไป เรียกร้องความสนใจจากผัวเด็กของแกก็ได้ ตราบที่แกยังไม่มีใบทะเบียนสมรสนะนะ อะไรก็ไว้ใจไม่ได้ เขาจะเลิกกับแกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รีบเร่งรัดซะนะ แกอายุไม่ใช่น้อยแล้วนะ ฉันจะบอกให้ ว่าไปฉันก็ไม่ค่อยไว้ใจแพรวานักหรอก ฉันเป็นผู้หญิงด้วยกันฉันดูออก มองแววตาแพรวาฉันก็รู้ว่าคิดอะไรกับแฟนฉัน มันต้องแน่อยู่แล้วล่ะ เราเป็นผู้หญิงด้วยกันก็ต้องดูออก ขนาดฉันยังดูออกเลย นี่ฉันกลับก่อนนะ มานานแล้ว เดี๋ยวสามีฉันเป็นห่วง ขับรถดีๆเดินทางปลอดภัยนะ เออ แล้วเจอกันนะ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เองเหรอพี่ออย ที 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 นี่พี่เป็นคนไล่แพรวาออก ทั้งที่รู้ว่าแพรกำลังลำบาก ผมเคยบอกพี่แล้วนี่ว่าแพรติดหนี้ ทั้งหนี้บ้าน หนี้รถ พี่ยังจะไล่เขาออกอีกเหรอ พี่ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นนะที พี่ก็แค่รักทีมาก พี่ไม่อยากให้ใครมาแย่งทีไปจากพี่ ไม่ได้ตั้งใจอะไร ผมได้ยินเต็มสองหูว่าพี่ตั้งใจ ที่จะไล่แพรวาออกตั้งแต่แรก เพราะวางแผนกับเพื่อนของพี่ไว้ ก็พี่รักที ไม่อยากให้ใครมาแย่งทีไป ถ้าทีไปรักคนอื่น พี่ต้องใจจะขาดแน่เลยที ผมเคยบอกพี่แล้วไง ว่าผมกับแพรวาเป็นแค่เพื่อนกัน ถ้าเขาคิดอะไรกับผม เขาคงไม่มาเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ผมกับพี่หรอก ก็พี่ไม่ไว้ใจ พี่มองสายตาของแพรออก ว่าคิดไม่ซื่อ ถ้าพี่ไม่ไว้ใจกันก็เลิกกันไปเลยเถอะ อย่านะที อย่าเลิกกับพี่นะ พี่ขอร้อง พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อย่าเพิ่งเข้าใกล้ผมตอนนี้ ผมไม่มีอารมณ์จะคุยกับพี่ ที่แท้ ก็หาเรื่องเลิกกับพี่ เพราะอยากไปหานางแพรวาใช่ไหมล่ะ เห็นมันดีกว่าพี่หรือยังไง อย่ามาชวนทะเลาะนะพี่ออย พี่เป็นคนทำผิดไม่ใช่ผม พี่ไม่ได้ชวนทะเลาะ ทีกำลังจะทำให้พี่เห็นว่า ทีเห็นคนอื่นดีกว่าพี่ แพรเป็นเพื่อนผมไม่ใช่คนอื่น แล้วแพรเขาก็ช่วยเหลือผมมาโดยตลอด ขนาดผมชอบพี่ เขาก็ยังเป็นแม่สื่อให้เลย แต่พี่นะสิ ทำลายความไว้ใจของผม เพื่อนอะไร หวงห่วงกันขนาดเนี้ย ไม่ใช่เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อกันแล้วเหรอ พี่ไม่เคยมีเพื่อนสินะ ถึงได้มาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแบบนี้ มี พี่มีเยอะด้วยเพื่อน แต่ก็ไม่ได้สนิทกับเพื่อนผู้ชายเกินเพื่อนแบบนี้ ให้ตายเถอะ พี่อย่าเอาตัวพี่มาเปรียบกับผม ผมไม่เคยนอกใจพี่ แต่ตอนนี้เราสองคนจบกัน ชายหนุ่มว่าแล้วก็ออกไปหาแพรวา แต่ก็ไม่เคยเจอเลย พอไม่ได้เจอทำให้เขาเริ่มรู้สึกคิดถึงเป็นห่วงเธอมาก มากเกินกว่าความรู้สึกของเพื่อนทั่วไป เธอไม่เจอแพรเลยเหรอแก้ว เขาย้ายออกไปตั้งนานแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่ายายแพรไปอยู่ที่ไหนห่วงจะตาย ทำไมถึงต้องทั้งย้ายงานทั้งลาออกด้วยล่ะ ก็แพรเขาไม่มีเงินจ่ายค่าหอ ฉันบอกว่าฉันจะออกคนเดียวเขาก็ไม่ยอม ไม่รู้จริงๆเหรอว่าอยู่ที่ไหน บอกฉันเถอะนะ ขอร้องล่ะ ก็พอรู้บ้าง ได้โปรดเถอะนะแก้ว บอกฉันเถอะนะ ว่าแพรไปอยู่ที่ไหน ฉันเป็นห่วงเขา แพรไปอยู่กับป้าที่ภาคเหนือ ไปช่วยเขาทำงานแลกเงิน ภาคเหนือเหรอจังหวัดไหน รู้ไหม บอกมาเถอะนะ บอกได้แค่นี้แหละ แพรมันไม่ให้บอก ฉันกลัวจะผิดใจกับแพรน่ะ อย่าให้ฉันอึดอัดไปมากกว่านี้เลยนะที ถ้าเธออยากรู้ก็สืบเองแล้วกัน ว่าป้าของแพรวาอยู่ที่ไหน ชายหนุ่มร้อนใจ เพราะแพรวายังตกงานอยู่ เขาเป็นห่วงเธอมาก เอาเวลาไปตามหาเธอ จนออยโมโห ถึงเขาจะบอกเลิกเธอแล้ว เธอก็ยังไม่ยอมไป เพราะคิดว่าเขาบอกเลิกเธอ เพราะอารมณ์โมโห ส่วนแพรวาไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้ เลยมาช่วยป้าทำงานที่ไร่ต่างจังหวัด เหนื่อยแค่ไหนแต่ก็มีความสุขดี ชายหนุ่มติดต่อเธอไม่ได้ เพราะเธอเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนทุกอย่าง ไม่อยากรับรู้อะไรเกี่ยวกับเขา แล้วก็ออยอีกแล้ว เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหมแพร ไม่เหนื่อยหรอกค่ะป้า งานในไร่ สนุกกว่าที่แพรคิดอีกนะคะ มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลย เราทำงานดีมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่เคยทำงานในไร่มาก่อน ทำงานทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ป้าเบาแรงไปได้มากเลยทีเดียวล่ะ หนูดีใจนะคะ ที่ป้าไม่ว่าที่หนูมาอยู่รบกวน ใครจะไปว่าล่ะ มารบกงรบกวนอะไร อยากให้อยู่ด้วยกันเส้นนานๆ หนูก็อยากอยู่ที่นี่นานๆค่ะ ได้มาทำไร่ที่นี่แล้วรู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมป้าถึงอยากมาอยู่บ้านไร่บ้านนาแบบนี้ นี่ ว่าก็ว่าเถอะนะ ไหนๆตอนนี้เราก็ยังโสด ป้ามีคนจะแนะนำให้รู้จัก ใครล่ะคะป้า พ่อจักรน่ะ เจ้าของไร่ข้างๆนี่เอง เขาเป็นคนดีนะ น่ารัก เอาใจผู้ใหญ่ก็เก่ง เป็นสุภาพบุรุษ ถ้าหนูได้เจอ หนูจะต้องชอบแน่นอน ได้สิคะ หนูยินดีจะทำความรู้จักกับเขาค่ะ เขาหล่อนะพ่อจักรน่ะ หน้าตาดีเชียวล่ะ น้องๆดาราเลยนะเชื่อป้า นี่ป้าคิดจะเป็นแม่สื่อให้เขาแล้วก็แพรเหรอคะ ได้ไหมล่ะหึ ก็เรายังโสดอยู่ไม่ใช่หรือไง โสดค่ะ แพรโสดร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ถ้าอย่างนั้นป้าจะแนะนำให้รู้จักกัน คบกันไว้ก็ไม่เสียหายอะไรหรอก ป้าของเธอว่าอย่างนั้น หญิงสาวเองก็ไม่ได้คัดค้านอะไร การรู้จักคนดีๆสักคนก็เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ก็ได้ค่ะคุณป้า ว่าง่ายดีจริงๆ สมกับเป็นหลานป้า ก็แพรรู้ว่าป้าทำทุกอย่างเพราะหวังดีกับแพรนี่คะ แน่นอนสิ ใครจะไม่หวังดีกับหลานตัวเองล่ะ แล้วหญิงสาวก็ได้รู้จักกับจักร เขาไม่ได้หล่อเหลามากมายอะไรอย่างที่ป้าเธอชม แต่ก็นิสัยดีมาก มากจนเธอรู้สึกชอบพอนิสัยเขามากเลยเชียวล่ะ ผมว่าจะขยายไร่ไปอีกสักนิดครับ ดีเลยค่ะ ถ้าขยายไร่กิจการก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้ คุณจักรนี่เก่งจังเลยนะคะ อายุแค่นี้เองเป็นเจ้าของไร่ที่ทำกิจการตั้งหลายอย่าง ขอบคุณนะครับที่ชมผม เหนื่อยมากพอดูเลยล่ะครับ ยิ่งขยายไร่ออกไปไกลก็ยิ่งเหนื่อย ถ้ามีคนมาช่วยงานด้วยก็คงจะดี ก็หาสิคะ กำลังหาอยู่ครับ แต่ไม่ได้มาช่วยงานในไร่อย่างเดียว มาช่วยอยู่ข้างๆผมด้วยครับ ถ้าคุณจักรเปิดรับสมัคร รับรองว่าจะต้องมีสาวๆ เรียงคิวกันมาสมัครแน่นอนค่ะ ผมไม่ได้หมายถึงพนักงานที่ไร่หรอกนะ แล้วหมายถึงอะไรล่ะคะ ผมหมายถึงคู่ชีวิต ชายหนุ่มบอกแล้วมองจ้องตาเธอ ทำให้หญิงสาวส่งยิ้มแย่ๆให้กับเขา ตอนนี้เธอยังไม่อยากคิดอะไรกับใคร ไปไกลถึงขั้นเป็นคู่ชีวิต แค่อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองเท่านั้นเอง ก็จบไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างจักรกับแพรวาจะเป็นยังไง ติดตามชมคลิปหน้าสวัสดีค่ะ